และนี่คือ 3 อันดับ ranking ของโลก top 3 ของโลกครับทุกคน top 3 ของโลก อันดับที่ 3 เอาเท่าที่ตาเห็นนะ ถ้าเป็นทีมชุดนี้ในการไต่ rank ถือว่าฝีมือเขาสุดยอดครับ สุดยอด
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีสายไต่ rank ทุกคนครับ อยู่ดิวิชั่นไหนกันแล้วรายงานตัวกันหน่อยครับ FORFUN CHANNEL ยังอยู่ดิวิชั่น 2 อยู่เลยครับ เกมหัวร้อนทุกคน เกมหัวร้อนจริงๆ คิดดูหัวร้อนไม่หัวร้อนล่าสุดนะ ล่าสุดสั่งช่างอินเทอร์เน็ตมาเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่ที่บ้านแล้วครับ <laughs> อุตส่าห์ซื้อพันทับพันแต่ว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านไม่ถึง 500 อ่ะทุกคนประมาณ 300 400 300 400 กันอยู่อย่างเงี้ยทั้งดาวน์โหลดทั้งอัพโหลดนะครับ ก็ล่าสุดละสั่งช่างอินเทอร์เน็ตมาเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับณวันที่ผมทำคลิปก็คิดว่าช่างน่าจะเข้าไปที่บ้านแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะขึ้นได้ไหม เพราะว่าล่าสุดก็คือ 1,500 1,600 1,700 1,500 1,600 1,700แล้วก็ลงมา 1,500 1,600 1,700อยู่อย่างนี้ประมาณ 3-4 รอบทุกคนใครเป็นเหมือนผมบ้างเม้นบอกกันหน่อยครับ มาครับคลิปนี้พาทุกคนมาส่องแผน 10 อันดับ ranking ของโลกดูว่าดิวิชั่น 1 เขาเล่นกันใช้แผนอะไรบ้าง 4-2-2-2 จะเป็นแผน meta อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันครับอ่ะดู rank อันดับที่ 10 กับ 11 ห่างกันอยู่ 3 แต้มนะ เพราะฉะนั้นผมจะดูที่อันดับ 11 ให้อีกสัก 1อันดับนะครับ มาอันดับที่ 11 ranking อยู่ที่ 2,166 ไปดูกันว่าเขาใช้แผนอะไรในการไต่ rank ครับ จะเป็นแผน 4-2-2-2 หรือเปล่านะครับ แผนที่เขาใช้ก็คืออันดับ 11 5-2-1-2 ครับทุกคน 5-2-1-2 โอ้โห หน้าเป้าไม่ใช่หน้าเป้าละ หน้าคู่เป็นไมเคิลโอเว่นคู่กับ ลุสกุลิตนะครับเอซีมิลานนะ ใครอยากได้อยากลองก็จัดไปครับแผนนี้อ่ะตัวสำรองก็ประมาณนี้โหดอยู่ ตัวสำรองก็โหดอยู่ กองหน้านี่โหดอยู่แล้วล่ะ กองหลังนี่คือสายความเร็วนะครับ เล่นแบ็คเป็นสายความเร็วทั้งหมดนะครับ อ่ะอันดับที่ 11 ประมาณนี้ ไปดูอันดับที่ 10 กันครับ อันดับที่ 10 ranking อยู่ที่ 2,169 ครับ ห่างกันแค่ 3 แต้ม อันดับ 10 กับ 11 นะ ไปดูกันครับ และแผนที่ใช้ก็คือ 4-3-3 ครับ 4-3-3 แผนนี้หลายคนใช้อยู่ ผมก็อยากลองใช้เหมือนกันนะ แต่ว่านั่นแหละ เน็ตที่บ้านมันเป็นงึกงึกงักงัก <laughs> เน็ตที่บ้านมันไม่ได้ดั่งใจทุกคน มันกากอะว่างั้นจะโทษเน็ตก็ไม่ได้เนาะ ก็ยอมรับสภาพไปตามนั้นนะยังไม่ขึ้นนะ 4-3-3 ครับ long ball counter ผมก็อยากลองใช้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้เน็ตที่บ้านมันมีปัญหาจริงๆครับ ขึ้นขึ้นลงๆอยู่ประมาณนี้แหละทำให้หัวร้อนนะ บางทีก็ปล่อยจอยเลยนะ โอเคครับ long ball counter นะใครอยากได้อยากลองก็จัดไปครับ 433 ไปดูอันดับที่ 9 กันครับ อันดับที่ 9 ranking อยู่ที่ 2,170 ครับมา และแผนที่ใช้ก็คือ โอ้โห 4-2-1-3 ครับทุกคน เยื้องขวานิดๆนะครับ เยื้องขวานิดๆ หน้า 3 ตัวทุกคน หน้า 3 ตัวนะครับ 4-2-1-3 ครับ long ball counter เหมือนกันนะ เอ๊ะทำไมเขาใช้ long ball counter กันเยอะจังวะ ผมไม่เคยลองอะ long ball counter น่าจะโยนเนาะ โยนแล้ววิ่ง กองกลางคู่นี้ผมว่าน่าสนใจนะ แต่ playstyle ของ ยายาตุเล่ติดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอโค้ชมาเกเรมาผมก็จะน่าจะจัดอยู่เอามาคู่กับเอล่านะครับ อ่ะ 4-2-1-3 ใครอยากได้อยากเราก็จัดไปครับ ไปดูอันดับที่ 8 กันครับ อันดับที่ 8 ranking อยู่ที่ 2,179 ครับ ห่างจากอันดับที่ 9 ประมาณ 9 แต้มนะ และแผนที่ใช้ก็คือ 4-3-3 อีกแล้วทุกคน 4-3-3 อีกแล้วใช้ SS หน้าคู่แล้วก็ SS 1 ตัวอีกแล้วครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้อยู่ <laughs> จะไปได้กับเขาไหม long ball counter เหมือนกันครับทุกคนใช้ long ball counter นะ rank นี้ long ball counter มาแรงว่ะ 4-3-3 ครับ ใครอยากได้อยากลองก็จัดไปนะ เซนเตอร์แบ็ก 3 ตัวนะ CB ครับ 3 ตัวแล้วก็แบ็คขวาตัวหนึ่งถ้าจัดแบ็ค4ตัวได้ก็คงจะจัดเซนเตอร์แบ็ค4ตัวไปแล้วละดู <laughs> ไปดูอันดับต่อไปครับ อันดับที่ 7 ครับ ranking อยู่ที่ 2,187 ฮะ ยอมรับจริงๆเลยว่าพวกเนี้ย สมาธิเขานิ่งมาก อ่ะ กลับมาแล้วครับ 4-2-2-2 Quick Counter 4-2-2-2 Quick Counter MF 2 ตัว CMF 1 ตัวแล้วก็ DMF 1 ตัวนะ ประมาณนี้หน้าคู่จะรอดคู่กับคาไฮลูมินิเก้ครับอ่ะใครอยากได้อยากลองก็จัดไปครับ 4-2-2-2 ไปดูอันดับต่อไปครับ อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ranking อยู่ที่ 2,192 ครับ ทีมชาติสเปน 4-1-2-3 long ball counter big time ลุยโชเลสยืนคู่กับลุสคูดิตอีกแล้ว โอ้โห หน้า 3 ตัวยืนหน้าต่ำ1ตัวพาเตนี่ยืนหน้าต่ำกลางรับเป็นแฟรงค์ไลกัดร่างนี้เป็นแองเกอร์แมนหรือเปล่า ใครใช้บอกกันหน่อยแองเกอร์แมนหรือเปล่าร่างนี้ผมไม่มีนะ ผมมีร่างสามทหารเสือนะ <laughs> ที่เป็นบิวอัพอะเสียดายมากๆครับ ไม่ได้จัดร่างนี้ 4123 ครับ ไปดูอันดับต่อไป อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ranking อยู่ที่ 2,200 กลมๆเลย 2,200 ครับ อันดับที่ 5 และแผนที่ใช้ก็คือ 6-3-2 ทุกคน นี่แผนบั๊กผมไม่แน่ใจว่าหลังจากอัปเดตวันพฤหัสนี้แล้ว ดูผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูจะเป็น GK เปลี่ยนไปหรือเปล่านะ แผนนี้บอกเลย ผมบอกรหัสเลย แผนนี้รหัสจำขึ้นแม่นจำไม่ใช่จำขึ้นแม่นจำได้แม่น 2 2 14 ครับรหัสแผน 2 2 14อ่ะจำให้ที ลีกบราซิล ทีมที่ 14 จำได้แม่นเลย ผมลงให้แล้ว แผนนี้ใช้หลังเซนเตอร์แบ็ก3 ตัว แล้วบวกกับผู้รักษาประตูที่เปลี่ยนร่างเป็นเซนเตอร์แบ็กอีก 1 ตัวเป็น 4 ตัวนะเซนเตอร์แบ็ก4ตัว แต่เวลาลงแข่งจริงก็จะกลายเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิม GK เหมือนเดิมนะครับ ถ้าลงแข่งจริงนะ เขาน่าจะใช้ผู้รักษาประตูตัวสำรองนี่ แข่งจริงคงจะเอาปีเตอร์เช็คลงแหละ คงไม่เอาโรดี้ลงนะ <laughs> คิดว่างั้นเอาโชว์เท่ๆเฉยๆนะรหัสแผน 2 2 14 ครับ ใครอยากได้อยากลองก็จัดไปนะ Position Game Position Game แผนนี้น่าจะเอาไว้โชว์อ่ะผมว่า <laughs> แข่งจริงนี่คงจะน่าจะเปลี่ยนเป็นปีเตอร์เช็คกันถ้าใช้แผนนี้นะ 6 2 3 ครับ แข่งจริงน่าจะกลายเป็น 5 2 3 ประมาณนั้นอ่ะใครอยากได้อยากลองก็จัดไปครับ Position Game นานๆเจอทีนะ แล้วกองหน้าก็จะเป็นหลุยส์โชเลสอีกแล้วครับ big time นะ คมจริงๆเลยหลุยส์โชเลสคู่กับคิริเนปเป้ฮะไปดูอันดับต่อไป อันดับต่อไปอันดับที่ 4 ครับ อันดับที่ 4 ranking อยู่ที่ 2,201 แต้มครับ ห่างจากอันดับที่ 5 แค่แต้มเดียวนะทุกคน ห่างจากอันดับที่ 5 แค่แต้มเดียว มีโอกาสสลับสับเปลี่ยนกันอยู่นะครับ มีโอกาสสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อ่ะและแผนที่ใช้ก็คือ 4-2-2-2 กลับมาอีกแล้ว 4-2-2-2 เยื้องมาทางฝั่งซ้ายนิดนึงครับ AMF เยื้องมาทางฝั่งซ้าย CMF เยื้องมาทางฝั่งขวาอ่ะ 4-2-2-2 หน้าคู่ จะรอดอีกแล้วทุกคนลุสกุลิตมาเกือบทุก ID ยกเว้น ID ผมอะ <laughs> อันดับทีมอันดับต้นๆของโลกนี่คือใช้ลุสกุลิตมาหมดเลยครับ ไม่ตัวจริงก็ตัวสำรองต้องมีอะลุสกุลิต แล้วผู้รักษาประตูใช้ปีเตอร์เช็คนะ 4-2-2-2 ครับ ลองบอลเคาน์เตอร์ใครอยากได้อยากลองก็จัดไปครับ โอ้โหกองหน้าอย่างโหดนะไปดูอันดับต่อไปครับ และอันดับต่อไปและนี่คือ 3 อันดับ ranking ของโลก top 3 ของโลกครับทุกคน top 3 ของโลก อันดับที่ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซน26ฮอก26ฮอกชื่อเขา ranking อยู่ที่ 2,205 แต้มครับ 2,205 แต้ม มีโอกาสขยับอยู่นะ ห่างกันแค่ 4 แต้มเองฮะ ห่างจากอันดับ 4 4 แต้มนะ และอันดับ 3 แผนที่ใช้ก็คือ 4-2-2-2 อีกแล้วครับ หน้าคู่ big time คู่ เกเรตเบลคู่กับลุยโชเลสฮะ AMF เป็น hole player 2 ตัวสวยอยู่ long ball counter ครับ 4-2-2-2 ใครอยากได้อยากลองก็จัดไป ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คอีกแล้วครับ ไปดูอันดับต่อไปครับ และอันดับ 2 ชื่ออะไรวะเนี่ย Crossing is Dog เป็นคนไทยหรือเปล่า เป็นคนไทยหรือเปล่า ใครรู้จักเม้นบอกกันหน่อยครับ ใครรู้จักอันดับ 2 เม้นบอกกันหน่อยนะ Crossing is Dog อะไรอ่ะ ใครเปิดโบงเป็นหมาเหรอ ใครเล่น cross เป็นหมาเหรอ โอ้ อะไรครับเนี่ย เอาไปครับ เอาถือว่าเป็นชื่อแล้วกัน Crossing is dog ใครอยากได้อยากลองก็ เดี๋ยวยังไม่เห็นแผน ยังไม่เห็นแผน Crossing is dog ทำไมถึงชื่อ Crossing is dog ใครเคยเจอทีมนี้เม้นบอกกันหน่อยครับ ใครเคยเจอคนนี้นะ และแผนไม่ใช่ และ ranking ของเขาอยู่ที่ 2,225 นะทุกคน ห่างจากอันดับ 3 ตั้ง 20 แต้มนะทุกคน โอ้โห ไปครับ ไปดูแผนกัน และแผนที่ใช้ก็คือ โอ้ 3133 ครับ แผนที่ใช้คิดว่าแปลกแล้วนะ แต่ตัวที่ใช้อะแปลกกว่าครับทุกคน เป็นสายฟรีหรือเปล่า ดูตัวจริงตัวสำรอง สายฟรีหรือเปล่าครับ ถ้าเขาใช้ชุดนี้ในการไต่แรงจริงแล้วมาอยู่อันดับ 2 ของโลกจริงนะ ผมว่าฝีมือเขาแบบยกนิ้วให้เลย 2 นิ้วเลย นิ้วโป้ง 2 นิ้ว ยกให้เลย <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงครับ ถ้าใช้ชุดนี้ในการไต่แรงจริงนะ แล้วขึ้นมาถึงระดับ 2 ของโลกอ่ะ โอ้โห และผู้รักษาประตูใช้ epic ร่างเก่านะ คาซิยาสร่างเก่าด้วยนะ ไม่มี booster 3133 ลงบนเคาน์เตอร์ครับ เขาบอกว่า crossing is dog หมายความว่าถ้าเปิดใครเปิดโค้งเอ้ยไม่ใช่ ถ้าใครเล่นเปิดโมงเหรอ ถ้าใครเล่นเปิดโมงเป็นหมาเหรอ หรือว่าถ้าใครเล่นเปิด cross ขึ้นไปแบบวางบอลหลังกองหลังของเขาอะเป็นหมาเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ อันนี้ใครรู้ความหมายก็วิเคราะห์ให้หน่อย วิเคราะห์ให้หน่อย <laughs> โอ้ แต่นักเตะเขาอะไม่แน่ใจว่าเอาไว้โชว์หรือเปล่า แต่คิดว่าเราเอาแบบเอาเท่าที่ตาเห็นแล้วกันเนาะไม่พูดถึงทีมที่เรามองไม่เห็นนะครับ เอาเท่าที่ตาเห็นนะ ถ้าเป็นทีมชุดนี้ในการไต่แรงถือว่าฝีมือเขาสุดยอดครับ สุดยอด คือยอมรับเลย ฝีมือสุดยอดครับ ถ้าเอาทีมนี้ไต่แรงจริงนะ ไปดูอันดับหนึ่งกันดีกว่าครับ และนี่คืออันดับ2ของโลกนะ และนี่คืออันดับหนึ่งของโลกครับ top rank อันดับหนึ่งของโลก ranking อยู่ที่ 2,235 ครับ ห่างจากอันดับ 2 10 แต้ม 2,235 oh my god oh my god และแผนที่ใช้ก็คือ 4-2-2-2 ครับ ลุงลุมยืนสูงมาก คู่กับลุสกุดิตอีกแล้วเขาให้ลูมินิเก้ยืนคู่กับลุสกุดิตครับ แต่ว่าสังเกตดีๆลูมินิเก้แค่104นะทุกคน เขาไม่เอา106นะ ลูมินิเก้104นะครับ โอ้ มันเป็นยังไงฮะลูมินิเก้104เขาอัพยังไงเนาะอัพยังไงเนาะ104อ่ะเน้นจบสกอร์หรือเปล่าครับ ไม่เน้น ดูเหมือนว่า ตัวอื่นเขาก็เน้นไส้ในหมดเลยนะทุกคนวีเอล่าแค่103เองทุกคน อ่ะ น่าจะเน้นไส้ในหมดเลยครับ ไม่เน้นค่าพลัง overall นะ ทั้งทีมอ่ะดูเหมือนว่าทั้งทีมยกเว้นปีเตอร์เชคนะผู้รักษาประตูปีเตอร์เชค105อยู่นะครับ long ball counter ครับ 4-2-2-2 และนี่คือแผนอันดับ1 ranking ของโลกครับ ใครอยากได้อยากลองก็จัดไป เน้นไส้ใน เน้นไส้ในอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอคนละ1 sub 1ไลค์ให้กับ FORFUN ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ bye จะไปลองเราเตอร์ใหม่ก่อน เดี๋ยววันที่ 12 นี้ตัดแรงนะทุกคนอย่าลืม